ได้อันนั้นซ้ำ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเจ๊แพรนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเจ๊แพร
โอ้ยสมแม่นนะเจล้านเปอร์เซ็นต์เด็กล้านเปอร์เซ็นต์เจ
โอ้ยตั้งกล้องก่อน
โอ้ย
จะไหนเป็นจังไหน
พากันถือหลายบันไดละบัดเนี่ย
ฮะ
เอฟซี
เอฟ ซี เธอพากันถือหลายบันได
ต้องมาบ่มีผู้ใดทักมาเลยครับ
ทัก เอฟ ซี แน่เจ๊ถามให้แน่
ครับ
เอฟ ซี พากันถือหลายบันไดจ้า
คอมเมนต์มาเนาะเดี๋ยวเราตั้งกล้องยังบ่แล้วอยู่พี่น้อง
จับคู่ก็ให้ ได้ตรงๆเนาะเจเนาะ
เจ๊แพ้แต่งตัวงามแต่ว่า
จ้า
ศูนย์หกเนาะครับเนาะ
บ่ให้กลับเลยเด้อค่ะ
ครับ
มาแล้วนะคะ เอฟ ซี
มาถึงแล้วมาถึงแล้ว เจ๊แพรเจ๊แพรล้าน
มาเจอเจแพ้แล้วเด้อค่ะ
เอานั่งเจนั่ง
เปอร์เซ็นต์ อ่ะนั่งก่อนครับ
มีของฝากมาให้อยู่อ่า
โอ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นั่งนะคะท่านผู้ชมนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สสวัสดีไอ้บางทองนะครับ
เอา ครับผม
อ้ายพ่องพ่องพี่น้อง
อันนี้ก็เลขลับนะครับ
อันฝากเพิ่นเนี่ยเอาฝากเพิ่นเนี่ย
จะฝากให้อยู่เดี๋ยวหมุนกล่องกัน
เลขลับอิสราเอลนะครับ
เอา
อ่ะนะคะ
เลขลับอิสราเอลก็
เอฟซี
เออ
แม่นมากนะครับเก้าสองเจ็ดแพ้ศูนย์หกนะครับ
อืมได้ไร
อ่ะ
เอาเอาหน้าเทแพ้บ่
เสียง
เจ๊แคร์
เอา
เสียงคุ้นๆนะ
สวัสดีค่ะ
พี่น้องพี่น้องทั้งใดวะ
อ้าว แค่นั้น
อ้าวทำไมไม่มาล่ะคะ
เสียงคุ้นๆนะ
เสียงคุ้น
เสียงคุ้นๆเด้อ
ถามมาอัดอัดอยู่ไหม
มันทการ
เดี๋ยวอด
ถ่ายอยู่ปะ
อีกสามแต่กัน
คนรับประเทศได้เนาะนะครับ
เออ
เป็นยังไง
เราคุยโทรศัพท์
เอา
ผมอยู่ประเทศสวีเดนก็ยังโทรมาหาเขาอยู่เนี่ยข้างแค่นอน
โอ้
โอ้ไม่ต้องรับต่างประเทศ
ๆบ่มาหากันเลย
เออ
อ่ะพี่น้องเห็นเจ๊แพ้ตัวจริงเลยเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
เจ๊แค่บ่มีบ่มีแอบบ่มีนุชให้ทางไก่แน่บ่จักตัวนึง
อุ้ยผมก็ออกได้มือเดียวแหม
เออ
อือ
บ้านได้นั่นเลย
เอาไปบ่ได้อยังเนาะ
แต่เป็นอาทิตย์ก็สิได้อยู่อันนี้อันผมก็มือเดียวแหม
มันไผถึงน้ำบอเนาะเจเนาะ
จ้า
เอาให้
แต่ว่า เอฟซีน่ะพากันถือหลายบันได
คักๆปานหน่อย ค่ะ
ประมาณจังมือค่ะเจ๊ค่ะ
ว่า
ประมาณจะมือ
เดี๋ยวประมาณอีกจักอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวห้ามื้ออื่นโทรหาเพิ่นเพิ่นก็หาเพิ่นได้มาก่อน
อ่าให้ เอฟ ซี ติดตามเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเมื่อนี้ก็สิบเจ็ดนึงเนาะ
จ้า
อ่ะ
อ่าเดี๋ยวไปหลายคนจะติดตามเรื่อยๆค่ะเจ๊ค่ะ
จ้าจ้า
โอเคโอเคครับ
โอ
เทียมงาน้กำลังตั้งกล้องอยู่กำลังตั้ง
เนาะพี่น้องอ่ะ
สวัสดี
กล้องอยู่
โอเคโอเค
ครับ สวัสดีครับ มนตการ
ถ้า
อ่า
ทั้งนั้นก็อัดคลิปกับพี่น้องทั้งนี้ก็อัดคลิปเจ้าคนดังเลยเดี๋ยวนี้เจ
โอ้ย
เป็นจังไดเจ
โอ้ย
ค่ะ
มาฝันอีกเด้ถ้าที่พวกที่บอกพวกเจ้าไปน่ะมาฝันมาฝันมื้อเลขออก
ฮะ บ่
แต่ว่าเจ้าของบ่มีเวลามาเว้าให้เพิ่นนี่เพิ่นนี่ก็บ่อยู่บ้าน
นี่ เจ้า
คำ
ฝันว่าจัง
โทร
พ้องอะ
ไหนเจ
โทรหาเจตังเด้อบัดนี้
ฝันว่าศูนย์
ครับ
ศูนย์แฮงหลาย
ศูนย์หลาย
ศูนย์ให้แฟน
จ้า
บัดนี้อั่นขายของอยู่หน้าร้านเพิ่นก็ไปถามอยู่หน้าร้านก็เลยบอกว่าซื้อเอาเด้อศูนย์หกมื้อเนี่ยโตเดียว
จ้ะ
ครับ
เพิ่นพากันฮ้องเบิดหมู่บ้านเลย
ป๊าด
เออป๊าดไปขี่รถไปไสเพิ่นก็เอิ้นใส่
เจบอกเขาว่าจังไดเกาะ
ให้ซื้อศูนย์หกตัวเดียว
ให้ซื้อเอาตัวนี้ตัวเดียว
จ้า
อันนี้คือมื้อใด
คือคือ คือมื้อเลขออก ฝัน ฝันในคืนมื้อเลขออก
อ๋อฝันวันที่สิบหกเลย
ฝันขึ้น คืนสิบห้า
สิบห้า
คืนวันที่สิบห้าจ้า
อ่าเช้าสิบหกเลยบอกหมู่
จ้า ก็เลยบอกเพิ่นไปขายปิ้งไก่เพิ่นเลยไปถาม
ค่ะ
ก็เลยบอกว่าจั่งใดก็ซื้อศูนย์หกเด้อ ยาย ยายหนึ่งก็ถูกสามร้อย
อืม
เจ้าของร้านก็ถูกสองร้อย เพิ่นพากันถูกหลายอยู่
ป๊าดแสดงว่าถึงหมดบ้านเลยติ
มื้อนี้เพิ่นก็เลี้ยงกาแฟ <laughs> หนูบ่อยากนอนเลยมื้อนี้เพิ่นเลี้ยงกาแฟ
บ่ <laughs>
ครับ
ก็แสดงว่าเจ้านี่ ในความฝันนี่ฝันว่าศูนย์ก็เลยบอกให้ซื้อตัวเดียวหางเดียวคือศูนย์หก
ศูนย์แรง แม่น ศูนย์หก คือว่าฝันศูนย์ให้แฟนแฟนผู้ชายก็เลยตีว่าศูนย์หกตัวเดียวโคโลเลย
ค่ะ ค่ะ
อ๋อเนาะ
ไปซื้อลอตเตอรี่ ไปซื้อศูนย์หกเขาบัดเอาหกศูนย์ให้
โอ้
โอ๊ย มาเครียดหลายซะ มาเปิดเบิ่งหกศูนย์ตายว่ะ
ค่ะ
<laughs> แม่ค้าจับผิดบ่ครับ
โอ๊ย ฉันเสียใจอย่างหลาย
เสียดายเลย
เพราะว่าเรายัดใส่กระเป๋าเลยแม่นบ่ล่ะ
โอ้เราบ่ได้เบิ่งคัก
แม่น ก็ว่าแต่เขาเอาให้แหม
จักใบ
สองใบ
โอ
โอ้เนาะเสียดาย
้
โอ้เสียดายยังว่าเสียดาย
เอฟ ซีมีไผถูกแหน่ เอฟ ซี คอมเมนต์มาแหน่เด้อผู้ใดได้เบิ่งแหน่เพราะว่าคลิปเจ้แพรนี่ก็คือ ลับวงในเนาะเจ๊ตังเป็นผู้เอ่อถามเจ้แพรเป็นผู้แรกเด้อพี่น้อง
<laughs> ญ้อนเจ๊ตังหั้นล่ะคนเลยรู้จัก คนแถวสารค
จริงๆอะเจ้าบ่ให้เลขจักเทื่อเด้เขาเจ้าว่าแม่นบ่
อือแม่น อั่นคนสารคามบอกว่า
ค่ะ ว่าจั่งใด
เอ้อ เราเบิ่งคลิปเจ๊ตังอยู่พะนะ
อา
ไอ้เจ๊ตังถ่ายมึงติคนแรก แม่น <laughs>
<laughs>
เลาถาม
จริง ๆ เจ๊แพรก็บ่ได้อยากให้เด้พี่น้องมื้อนั้นเนาะเจ๊เนาะ
จ้าเราเว้านั่งกันเว้าเล่นกันซื่อซื่อ
ค่ะ คุยกันก็เลยว่าโอ๊ยเอานะ
แต่ว่าเจ้าของได้เลขมาแล้วนะ แต่บ่อยากเว้า <laughs> ย้านคนบ่เชื่อ
ค่ะ แต่ว่าก็
จ้ะ
แต่ว่าถือว่าเป็นโชค เอฟ ซี เด้อค่ะพี่น้องเนาะเจ๊
จ้า
เพราะว่าเจ๊แพรเพิ่นถือว่าเพิ่นเผยเลขลับมาให้อะนะพี่น้อง
มันมักเข้าซุงวดเดะ
แม่นบ่
มันสิผิดพลาดอยู่ประมาณงวดหนึ่งสองงวดนี่แหละ
อืม
เข้ามาตลอดเลยเดะเลขล้านเปอร์เซ็นต์อะ
แสดงว่า ครับ แสดงว่าเพิ่นให้มาโดนนะแม่นบ่ครับ
แม่น
อืมเพิ่ง
จัก
แต่
มาเปิดเผย
งวด
ว่าเจ้าของบ่มักซื้อ
จักงวดติดแล้วเจ๊
ครับ
อั่น เพิ่นก็ให้มาซุงวด
ค่ะ
แต่ว่ามันก็เข้าหลัก
เลขวิ่งนี่เข้าตลอดบ่
เข้า วิ่งนี่เข้าตลอด
บ่พลาดเลยบ่
แม่น บ่เข้าตัวหนึ่งก็เข้าตัวหนึ่ง
จ้ะ
เพิ่นให้วิ่งจักโตส่วนมาก
แต่ว่ามักซื้อคือบน บนล่าง เพิ่นก็ให้แค่สองหลัก
อื
งวดว่างหั้นเพิ่นให้ศูนย์กับหกแม่นบ่
ม ค่ะ
งวดก่อนนี่เพิ่นให้ห้ากับหยังล่ะ มันก็ออกห้าสองแม่นบ่
อืม อืม
ห้าสามสอง
งวด อ่า งวด งวดก่อนห้าสองนั่นก็เพิ่นให้มาเก้า มันก็ออกศูนย์เก้า
อืมแม่นแม่นแม่น
อ๋อ
อืม
ค่ะ
เลขล้านเปอร์เซ็นต์เนาะเจเนาะ
จ้า ส่วนมากมันสิออกบนล่างนั่นล่ะ
ครับ
ค่ะ
เราต้องคูณเอา
ให้เป็นหลักนี่ก็โอเคอยู่เดะเนาะค่ะเนาะ
แม่นจ้า คนซื้อวิ่งเขาก็มี
แม่นจ้ะ
อืม
คนบ้านกับเพิ่น เพิ่นก็ว่าเพิ่นซื้อวิ่งได้ เพิ่นก็ได้นำหลายบาทอยู่ เพิ่นวิ่งเอาเลย
บาง บางคนเขาเจ้าก็ซื้อได้ทุกอย่าง
แม่น
ซื้อวิ่งซื้อสองโตสามโตเพิ่นก็ซื้อได้
ผู้ให้นี่บ่ค่อยมักปานใด เพราะว่า
โอ้เจ้าอย่าเอาเถาะให้เอามาให้เอฟ
ถ้าพะถ้าซื้อนี่มันสิ
ซี
เค เอฟ ซี
บ่ออกของเพิ่นนะ
โอ
ค่ะ
อืม
้
แต่ว่างวดนี้มันเป็นหยังมาฝันเกี่ยวกับศูนย์เจ้าของ
อันนี้ก็คือฝัน
ฝัน
ฝัน
มื้อเลข
ย้ำ
เลย
ออกเนาะ
อื
มื้อคืนในเลขออกเลย คำพ้องบ่อยู่ สิมาบอก
อืม
บัญชีรถมาบ่เห็นเขา
เอาเบอร์เจ๊ตังไว้เดี๋ยวเด้อโทรไปหาก่อยเด้อ
อืม
<laughs>
เจ้า <laughs> เดี๋ยวเอาเบอร์เจ๊ตังไว้เด้อพี่น้องเดี๋ยวสิโทรโทรถามกันนะ
ค่ะ ค่าเฮ็ดแต่งานหลาย เน็ตบ้านก็เบิด บ่ทันได้เสีย เสียฮอดกับเน็ตบ้าน ผู้ใดโทรหาก็บ่ได้
อ๋อ เนี่ยพี่น้องเน็ตบ้านเพราะว่า
หลับอีหลีตอนนี้ <laughs>
<laughs> หลับจนลืมลืมเติม
อั่น บ่มีเวลาไปเสียให้เพิ่น
อ๋อ
นี่ เอฟ ซี เพิ่น LINE มา
ค่ะ
คำพ้องเฮ็ดน่ะ
กับบ่แน่เด้เธอ
จ้า
เอฟ ซี เพิ่นโชคหมานเนาะเพิ่นอยากเฮ็ดบุญนำเจ้เนาะเจ้
จ้า อยากให้ อยากให้เพิ่นถูกอีกอยู่ดอก
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเจ้นี่สิบ่ซื้อเนาะ
จ้าให้ เอฟ ซีถูก
มันจัง บ่เสียเคล็ดเนาะ
จ้า
ค่ะเอาสำหรับงวดนี้เป็นจังไดก็
อ้าว เมื่อคืนนี้ก็ฝัน ฝันเกี่ยวกับบ้านผู้ใดดอกในบ้านนี่ล่ะ คนหลายหลาย แต่ แต่ว่าบ่ทันไปถามบ้านเลขที่เพิ่น
อ๋อจ้ะ
จ้า เพราะว่า
อันนี้จะเป็นความฝันของเจ๊แพรแต่ไม่ใช่เลขลับนะ
จ้า จ้า เลขลับบ่ทันได้มาจ้ะ
ค่ะ
อันนี้แค่ความฝันจ้ะ
ส่วนมากเพิ่นให้มาตอนไหนครับเจ
ฝัน
ลางเที่ยเลขออกแล้วประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ โทรถามเพิ่น
ครับ
เพิ่นก็สิให้หลักมา
ครับ
อืม
ค่ะ
ให้หลักมาก่อน แต่ว่าล้านเปอร์เซ็นต์นี่เพิ่นสิให้นำก้นมาจ้ะ
อืมครับ
อ๋อ
อ๋อ
ใกล้มือ
ลางเที่ยถ้ามันตรงกันนี่มันมักเข้าจั่งซี้แหล้ว เห็นบ่บนล่างเลยเนี่ย
ครับ
เป๊ะเลยเนาะ
จ้ะ
แม่น เออ ลางเที่ยมัน มันจับคู่มานำกันเลยศูนย์กับหกน่ะ
อืมอืม อื
อืม
มแต่ว่างวดนี้เนี่ย
มางวดนี้มันมานำกันเลย
เป๊ะเลยเนาะ
จ้า มันเป๊ะนำกันเลย
โอ้เป๊ะเลยพี่น้อง
กอดข้อกันมาตัวนี้
กอดคอกันมาจั่งว่า
<laughs> ศูนย์หก
<laughs>
จั่งว่า
กอดข้อกันมาคักแน่เนาะ
แม่นโดนโดนเที่ยมันมานำกันเดะ
แล้ววันนี้เจ้าฝันอีกเด้อบัดนี้
มาฝันศูนย์คักศูนย์แน่ ผู้ใดไปถามก็บอกแต่ศูนย์หกเด้อ ศูนย์หกเด้อ ยายหนึ่ง โอ๊ย
ตรงกันเป๊ะ
หาแบบว่างานศพพระ เพิ่นก็บ่ได้ซื้อจั่งซี้แหม
อืมค่าติดงานนะครับ
อืม ผู้ใดบ่ได้ซื้อเสียใจเลยเนาะเจ้าบอกเนาะ
จ้า จ้า โอ้
แม่นจ้ะ
ฉันขี่รถมามีแต่คนร้องใส่ ถูกหลายปานใด มีแต่คนอื่นล่ะถูกจ้า ซั้นดอก
อ๋อ
เจ้าของไปซื้อลอตเตอรี่เขาเอาหกศูนย์ให้ <laughs>
เขาก็คิดว่าเจ้าถือเขาก็ต้องคิด
สั่งศูนย์หกได้หก
จ้า
ว่าเจ้าถือแต่ว่าจริงๆอ่ะเจบ่บ่ได้เนาะ
จ้ามีแต่คนร้องใส่ จ้า
ซื้อลอตเตอรี่ก็ให้เป็นตัวกลับซ้ำ
โอ๊ย จักแม่นดวงเนาะซั้นดอก
อ๋อ
ให้แต่ เอฟ ซี ถูกก็พอละ
เอาจังซี่ซะพี่น้องเอ้ยผู้ใดโชคผู้ใดหมานก็คอมเมนต์มาแหน่ให้เจ๊แพรแล้วมีกำลังใจแหน่ว่าเออบอกไปก็มีคนถึกนำเนาะเจ๊เนาะ
<laughs> จ้า
นะคะเทื่ออันพี่น้องอยากเฮ็ดบุญก็มาทางนี่ล่ะติดต่อมาทางนี้ก็ได้นะคะเทื่อผู้ใดหมานหลายนะคะ
จ้า จ้า
หรือว่าผู้ใดยังบ่หมานในงวดที่แล้วเนาะ
จ้า
งวดที่แล้วก็คือศูนย์มาล้านเปอร์เซ็นต์
จ้า
ค่ะ
ศูนย์หกเข้าเต็มเต็มเต็มเนาะ
จ้า
ค่ะ
แต่ว่างวดนี้มือนี้เอาความฝันไปก่อนแม่นบ่ค่ะเจ๊
จ้าความฝันนี่ก็บ่ได้ถามบ้านเลขที่เพิ่นเลย
ฝันว่าจะไดก็ย้ำดู
ฝันว่าบ้านเพิ่นน่ะ แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังคนหลายหลาย
อืม
อืม
คนอย่างหลาย แต่ว่าบ่ทันถามบ้านเลขที่เพิ่นเนี่ย
อยู่หมู่บ้านเดียวกันนี่บ่ครับ
ยังบ่ได้เลยบ่
คนละหมู่
อ๋อ
คนละหมู่
จำบ่ได้แม่นบ่
ไปทำไป
จะบ่ทันไปถามเพิ่นแหม
ไปทำไป
โทร
บ่
มื่นเด้อ
ถ้าเรากลับไปนี่เพิ่นก็นอนแล้วแหม
มืออื่นมืออื่น
แน่
มื่นล่อเนาะครับเนาะ
มืออื่นรอแล้วพี่น้องเด้อให้คน
รอความฝันของ
บ่ต้องต้อง
จ้า
เจแพรนะครับ
ๆ ๆ
กระสันก็ต้องถามผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบ อยู่คนละหมู่
คนละหมู่
บูซีอีก
จ้า
โอ
ต่างหาก
ฉันห้มู่เจ็ด
เฮาก็บ่อันนี้แหล้วเนาะ
ฉันเป็นลูกบ้านอั่น อิหยังเกาะ พ่อใหญ่แก่นแหม <laughs>
อ๋อ เดี๋ยวพอผู้ใหญ่แก่นเอิ้นใส่เนาะ
เออ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะแปดแสนเล็กก็มาแล้วครับ
อ่ะเอาบัดนี้พี่น้อง เห็นหน้าเจ๊แพรแล้วนะคะ เลขลับมีที่มา โอลับวงในเนาะ
จ้า ลับวงใน
ลับวงในนะคะ ยังไม่ได้เด้อพี่น้องได้แต่ความฝัน
จ้า
แต่ยังไม่ได้ตัวเลข
ยังบ่ได้ตัวเลข ยัง ยังบ่ถามบ้านเลขที่เพิ่นเลยจ้ะ
เอาเอาอายุเจแพรถามอายุเจแพรว่าเท่าไหร่
อืม พ.ศ. สองห้าหนึ่งห้า
อายุ
ห้าสิบ
ห้าสิบสอง ห้าสิบสามบ่
ห้าแมน
ห้าสิบสอง
ห้าสิบสามพอหนึ่งหาเป็นพี่เฮาปีหนึ่ง
โอ้หนึ่งห้า ห้าสิบสองย่างห้าสิบสาม
จ้า
จ้ะ
นะคะ ประมาณนี้นะพี่น้อง เพราะว่าเอ่อบ้านเลขที่ที่เจแพแพร่ฝันนี่ก็คือยังบ่รู้นะคะ
ให้ล่อมืออื่นก็ได้เนาะครับเนาะ
จ้า
ครับเดี๋ยวเจเพิ่นจะไป
มื้ออื่นเจมาบ่เนี่ย มาเนาะ
มาก็ได้มาแต่จั่งซี้ล่ะเพราะว่ายามมื้อเช้าไป
มาโลด มาโลด
ทำงานบ่ครับ
จ้าไปปิ้งไก่ขาย
อืม ครับ
อ่ะโอเค
โอ้เป็นแม่ค้าขายใส่ครับเจเนี่ย
คะ
ขายอยู่ตรงไหนครับ
มีหม้องมุมอั่นโรงเรียนแหม
อ๋ออยู่ใกล้ๆนี่บ่
อ๋อ
จ้า
ครับอืม
อ่ะโอเคพี่น้องนะคะ จังใดก็ขอบคุณเจแพร่หลาย ๆ เนาะที่เพิ่นเอ่อ
จ้า เดี๋ยวจะให้โชคให้หมานคือเก่าหั้นล่ะ
มาเว้ามาเล่าสู่ฟัง แต่ว่าจังใดก็คือย้ำว่าได้คือเก่า
ได้คือเก่าจ้ะ
ก็รับวงในเด้อพี่น้องเด้อนะคะอ่ะสรุปก็คือให้รอเหมือนเดิม
ให้รอ
เนาะอ่ะขอบคุณ
จ้า
เลขล้านเปอร์เซ็นต์ของเจแพรนะครับให้
เจหลาย ๆค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
รอนะครับ รอติดตามนะครับสำหรับ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ